อยู
เฮ้ย่ เนาะ
แต่ถามมึงซื้อนี่ละ
อืม
เออ
จำไว้นะแม่
เออ
บ่จักบ่บักไฟนี่บ่แม่นบักไฟธรรมดาเด้อันเฮ็ดอยู่นี่
เออ เออ
มันเป็นทีมบักไฟเงินล้านพุ่นนี่นี่มันบ่แม่นธรรมดาดิ
เออก็หูจักอยู่เข้าใจอยู่
อืม อืม
อันนี้
เฮ็ดน้ำหมู่น้ำพวกมันเป็นบ่แม่นธรรมดาดอกบักไฟ
โอ้ มาใส่บักอะไรมึงก็ไปหาตลอดมึงมาเห็นบักไฟซอยกูเลยนี่โอ้ยปีได้ปีนั้นนะมึงนี่เนาะ
หัว บ่ไปเอิ้นเอาสันนอนอยู่เทิงเถียงนั่น
เฮ้ยบอกมากับมานั่งมึงจมๆแล้วก็ย่างหนีพ่อบอกพ่อสอนก็หูจักนะแม่บักอันนี้
อืมก็
เกิดพ่อตายไปเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะมือไผสิบอก
กูก็เว้าไปเนาะ นี่นะมาพากันเฮ็ดบักไฟนะตายตายเตยเตยไปเว้าไปนี่พากันเฮ็ดนี่
เออเออ
อันบอกกูอันกูแนวแล้ววัดเท่านั้นนะเท่านั้นเท่านี้กูบอกสอนให้เบิดแล้วตื้อเอาตัว
เออ
ไม่ให้บอกคู่ปีเลยไหมเฮ็ดหยังก็ได้
อ้าว
อีหยังกลับเมื่อกี้เนี่ยนึกยินว่าที่มันไปเงินล้านอีหยังก็
อืม ว้าย ไปใส่กับเขาเจ้าเอิ้นที่บังไฟเงินล้านเงินล้านนี่อยู่นี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ
เอ้ยแมนแมนหมดมึงเชื่อกูนี่
อันเฮ็ดอยู่กูปีนี่ เออ
กูพาอีพ่อไปจูดอยู่ไสปีไหนคือกัน
อืม
เออ
ว่าแต่เห็นบังบังไฟอันซุ่มกุมเงินล้านมาแบกมานี่
เออ
ว้ายหุ่มซึบลึบซึบลึบซึบลึบ
เหมือแม่นแท้แล้ว
อืม เจ้าคือสิย้านเนาะเนาะ
เออ ว้ายเขาคงมากินโต๊ะเจ้าหั่นแหล้ว
เออ
เอา ผมกินโต๊ะ
เออ
สวงเนาะ
โอ้ยเนาะ
ป่านนั้นยังพากันเฮ็ดไปแกงอยู่เหรอ
ว้าย
ว้ายบ่แข่งจังไดเนาะ มันละเป็นตะแคงเด้อเด้อไปไสก็ได้ อืม
เว้ยมึงเสียบ่วัด
อืม
บังไฟนิ้วเนี่ย
อืม
เว้ยเอาไปจูดไสนี่ร้อยห้าสิบพุ่นอ่ะ
เออแม่น
ร้อยห้าสิบคืนนี่
บัวร้อยห้าสิบลง
อืม
กูบ่เล่นแปลกก็เล่นสู้ กูบ่เล่นได้อันขึ้นสูง
ป่านนั้นยังคุยอยู่
ยังบ่จบเด้อ
ยังมีอีก
เว้ยบังไฟหมื่นเนี่ยเสื้ออยู่บ่สูตรอีพ่อนี่
อืม
ตั้งแต่โบราณโบราณเพิ่นได้สูตรมาจากพ่อจากแม่เพิ่นมึงคิดว่าทำไดมึงมานี่
แม่น
เว้ยเอาไปจูดอยู่ไสนี่สองร้อยพุ่นน่ะ
อืม
สองร้อยคืนน่ะ
มือสองร้อยลง
นี่ บักอันนี้แม่
ว่าแล้ว
ว่าเห็นไปจุดมึงเห็นสู้ข้าหันไหม
อุ้ยตายหรอก
ยังบ่จบอีก
ยังมีอีก
เว้ยบังไฟแสนนี่ขึ้นคัก
อืม
สนามใดสนามนั้น
ได้เงินเดิมพันเลยเหรอเตี้ย
เว้ย ที่เงินล้านไปไสนี่เฮ้ยเนาะพอเนาะ
อืม
เออ ธรรมดาบ่
เว้ย
คันได้ไปนี่ห้วย
เป็นแสน
ปาดคือจะได้หลายเนาะ
อืม
เอ้ย เสียหลายคนแน่ก็ประมาณสิบคนก็ถือคนละหมื่นอยู่ดอก เสียก็ได้
ตัวสัตว์
โอ้ยเนาะสูก็เว้าไป
โอ้ย
อันเว้าอยู่นี่ได้กินเงินเดิมพันจักเทื่ออยู่บ่ไปเนี่ย
โอ้จะเสีย
แล้วพากันเฮ็ดได้หยังซะ
โอ้ยจักละสูตรโบราณโบราณเพิ่นจักเพิ่นสิว่าจังไดกูก็ได้ เอ้ยมึงแต่ว่ายังคักอีดีเด้ไปบ้านใดนี่เชื่อบ่ทีมใดมานี่
อืม
ได้ลงขี้ตมเบิด
เออ
เกียกขี้ตมมากมากแต่ว่าบังไฟพอเฮานี่ทีมเงินล้านเนี่ย
เออ
เฮ้ยไปจูดอยู่ไสบ่มีถือขี้ตมจักหม่อง
เอ้ยมันก็ธรรมดาเนาะคันเฮาเฮ็ดเวลาได้เฮาเฮ็ดเวลาได้ตามมาตรฐานก็บ่มีไผเอาเฮาลงตม
เออ อืมหน่วยจังซั่นนี่แหล้ว
มันเป็นอิหยังซั่น
ไปจูดอยู่สนามใดก็บ่มีขี้ตมจักหม่องนี่ล่ะ
อืม
เนาะพอ
อุ้ยตายเฮ็ดหยังวะ
เนาะ
โอ้ยวางได้ซั่นอ๋อนี่เลยว่าอันสูตรอัน ขี้เกียจข่อยลืมเลยเด้ขี้เกียจใส่เท่าไหร่จังได๋ไปได้เลยล่ะ
เอ้าคือสิลืมเดี๋ยวนี้
โอ้ย
กูก็บอกให้เด้สั่งเอาตัว เท่านั้นกรรมเท่านี้กรรมก็เฮ็ดใส่ตัวเนาะมันจังไดมันก็จังได้ตัวอันบังไฟแหม่
อืม
โอ้ย เอาไปสั่งเอาตัว
เออ โอ้บ่โอ้ยเนาะ
อืม อืมจูก็จำบ่ได้
เฮ็ดบั้งไฟหมื่นบาท
เออบังไฟหมื่นกับบังไฟแสนนี่พอดีเอาไปจูดนี่มื้ออื่นมื้อ
บ่เดี๋ยวนี้ อืม
ไม่
ฮื้อนี่นะสิทันบ่นี่มึงก็มาจำซอยเนี่ยสูตรดอกอีพ่อน่ะมึงจะให้กูจำหลาย
เออ
อืม
อันเว้าก็เว้าเนาะ
ยังอ่ะ
พี่น้องทางเมียคือกันเด้บั้งไฟหมื่นนี่ล่ะ
ยัง โอ
เฮ็ด้ไปแข่งเทื่อใดนี่มีแต่สองร้อยขึ้นเด้
โอ้
แต่ว่าของผู้อื่นนี่สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ
อ่ามึงเอ้ย
ของเจ้าของนี่ประมาณสองร้อยสิบ สองร้อยเก้านี่ล่ะ
พูดมาที่แตกนี่
ได้การอยู่ได้การอยู่ ของเจ้าว่าอันทีมงานบั้งไฟเงินล้านนี้พอไปนี่บ่ได้ลงตมบ่
บ่
โอ้ยขี้กาก
อืมเรียง
ทีมงานพี่น้องทางเมียข่อยนี่
เออ
ว่าจะเอาบั้งไฟอันไปนี่ลงตมแล้ว
เออ เรียงอ่ะ
โอ้ยขี้ตมมันไหลรถมันอันฟรีเนาะพากันยู่กันนะ
กี่หัวมึงเอ้ย
รถฟรีขี้ตมล้อฟรีดฟรีดฟรีดเต็มหนามีตายด้วยขี้ตม
โอ้
ขนาดบั้งไฟว่าท่านจุดน่ะ
โอ้ย กูนั่งฟังอยู่นี่ล่ะมีแต่คนคุยคุยใส่กันเดียวนี่ โอ้ยสูก็ได้เนาะ
เจ้าว่าลูกเจ้าว่าลูกไผนี่
แท้
โอ้ เราบ่มีผู้ใดลงกันเดียวนี่
แต่ว่าอันนี้นี่บ่ได้คุยแล้วจะว่าสู่ฟังอันบั้งไฟนิ้วเนาะปีก่อนนี่พี่น้องทางเมียเพิ่นไปแข่งเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ เออ เออ
เออ
เพิ่นไปแข่งนี่ห้วยเขาเจ้าถามมาเด่นขึ้นเท่าใดนี่เพิ่นก็บอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นเพิ่นว่า
เออ เออ
เขาเจ้าไปเล่นขึ้นเล่นเบอร์ขึ้นเบิดทุกคน
เออ
ห้วย
เออ
คือมีแต่คนเล่นขึ้นแท้ว่ะ
มึงเล่นยังบัดเนี่ย
เออ
ห้วยเล่นสู้กับเล่นแตกอย่างเดียวคือกันเลยล่ะ
เฮ้ย
เออ
อีหลี
เล่นสู้กับเล่นแตกอย่างเดียว
แม่น
เป็นแนวเนาะเนาะ
พ่อปั่นกันกับทีมงานบั้งไฟเงินล้านอีพอล่ะ
บ่สูตรบ่สูตรเดียวกันบ่พอ
ห่วยกะจักแล้วเนาะกะสิบ่สู้เดียวกันบ่กะมันสู้กับแตก
เบิ่งแล้วบ่ต่างกันดอก
เราถามหาอยู่อัน ทางผุนเขาเจ้าถามว่าอัน
เออ
อันพ่อตัวอันพ่อแสงหั่นบ่ครับพ่อแสงหั่นแหละพ่อแสง
เออ อืม เออ
โอ้ พ่อแสงไทยอันอันนี้บ่พุ่มวัดเหนือนี่บ่แม่นโอ้ยอันทีมงานบั้งไฟเงินล้านบ่
เออ เออ
แม่นครับแม่นเอาฮู้จักบ่โอ้ยบ่ฮู้จักจังใดก็เล่าหั่นล่ะพากูกูไปเสียเงินเดิมพันแล้วว่ะ
เออ
โอ้ยโอ้พ่อดองเงินบ่เดี๋ยวนี้
เอ
แม่น
โอ้
อ
ยเนาะกูรถจำบ่ได้เนาะอันมึงเว้าอยู่นี่พ่อดองโอ้ยรู้จักกันอยู่
โอ้ย
นั่นล่ะ
โอ
เออ้ โอ้ย
โอ
อืม้
พอ
ไปไปไปเอาเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดให้มัน
ไอ้มึงด้วยมันคือหูใหญ่แต่
มึงไงกันนี่มึงดู
แล้วนี่
จะเบิ่งอันนี้นี่เห็นบ่นี่
มึงเลย ยัง
ฮะ
โอ้
เห็นบ่นี่
โอ
มึงบอกใครเฮ็ดหยัง
้ เฮ็ดหยัง
เล่นโกน
มาโอ้
เอาเอามาเฮ็ดดีๆ
เอ้ย
เอาเฮ็ดเฮ็ดสู้ข่อยเบิ่งนะ
เจ้าเชื่อมึงเชื่อบ่
บั้งไฟนี่
บ่เชื่อเลย
โอ้แพงบ่อยู่ อัน มึงเชื่อว่าคันกูได้ร้องเนี่ยคันกูได้ร้องหู้ล่างหู้อีกนะหู้บังไฟนี่นะ
แต่ข้ามือเลยล่ะ
เฮ้ย บ่ติดแต่ว่าท่านอัน นั่นพุ่น แต่ว่าจุดไฟพุ่นบ่ออก อยากโพด
เอาหีบผ้ากันเฮ็ดหันจะมาเถียงกันอยู่นี่เฮ็ดเฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วหันเป็นหยังเดียวนี่
โอ้
เออ
อันเว้าแล้วมาคุยใส่แต่กันผู้ใดก็ได้ญาติตั้งแต่บ่ดีหนีจากกันไปบ่ได้พอสามสี่ปีอยู่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วมาคุยใส่กันโลดสูนี่
บอกก็บอกเด้ออัน
มีหยังอีกบ่นี่
บั้งไฟหมื่นปีกายเนาะ
เออ
อันทางอันพ่อเฒ่าเนาะเพิ่นล้างหูบั้งไฟนั่งอยู่นำกันห้าหกคนเนาะ
เออ
เออจุดอันล้างหูบั้งไฟแนวอันล้างบ่ดีเนาะ
อืม
มันผัดแตกกว่านี้
อืม
แตกตึ้มขึ้นมาคนนั่งอยู่นำกันหลายๆหั่น เจ็บเบิดพากันนิ้วขาดเนี่ยหน้าบาดเนี่ย
อืม
อืม
อันนั้นเนี่ยนิ้วขาดนิ้วอิหยังเบิดเนี่ย
อืม
ไอ้อันนึงบ่เป็นบ่บ่มีบาดแผลเลยเนาะ
บ่โอ้มีของดีด้วยเนาะ
อืม
อะ บ่ได้มีของดีบ่ได้มีหยังแต่ว่าบ่มีแผลบ่มีเลือดออกบ่มีหยังเลย
บ่
อืม
เออ
เป็นอิหยัง
โอ้ยหาบั้งไฟจะตีเขานี่
โอ
สลบกับหมองเนาะ
้
บ่มีบาดแผลจักหน่อยเลยเด้
เออ
แพงเลยเนาะ
อืม
ขี่คุยได้ไหมเนาะ
เอ้า กับ คนอื่นเนี่ยเลือดออกเต็มอยู่มีไอ้นั่นผู้เดียวเนาะ
อืม
นั่งอยู่ใกล้ๆบ่เป็นหยังเนาะ หางบั้งไฟตี
โอ้ย โหแล้วก็จังแม่นสู หนีไกลกันบ่โดดบ่บ่ไกลต้นเนาะสูก็ได้
พ่อเป็นยังไงลูกก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
อืม
พาเฮ็ดจังใดก็แล้วไปนำกูเบิดอันใดก็ได้
อืม
สูก็แหวกแนวไปจักคนแน่ก็บ่ได้
อืม
ข่อยก็คือบ่ได้อีแม่นะอู้ย
เนาะ แต่ว่าจั่งซั่นล่ะเดี๋ยว แต่ว่าจั่งซี้ได้หำเลย
อืม
บ่ได้ สูตรบั้งไฟ อยู่อีพ่อนี่
อืม
เชื่อว่าเว้ยหางเรานี่ เบาเบาจะขีดมึงว่าเพี้ยนให้เบาที่สุด
อืม
เอานี่มาตาสั่งวัดนี่โอ้ยเราเรานี่เพี้ยนเลยดิ
อืม
เราจนว่านะเขาไปจูดบาดที่นี่
ว้าย
เฮ
อืม
มันบ่ดีกูมาสิเอาเนาะ
้ย ว่าตะสู้ขึ้นบาดที่นี่บังไฟไฟตะฟิกวากบาทเดียวเท่านั้นล่ะเฮ้ยกูเห็นตะบังมันขึ้นไปหางอยู่ขี้ดินอยู่เนาะ
คักปานหยังล่ะติ เพื่อ
มันเบาเนาะ
จั่งซี้ก็เอามาคุยเนาะ
สุดตัวเนาะย่านตายแล้วบ่ได้โดน้เนาะ
โอ ย ถ้าสูสิคุยจังซั่นกูก็คุยเป็นคือสู
หยังอีก
คือจังได๋ซั่น
ว่าจังได๋ ตั้งแต่กี้นี่พ่อกับแม่กูนี่
ว่า
อืม พ่อกับแม่กูไปหายิ่งเนาะ
อืม
อืม หายิ่งนี่อุ้ย ไปเห็นหมูสองตัว
เออ
มันเป็นนายพรานเด้
เออ
อืม
มันเฮี้ยงกันอยู่ เฮี้ยงกันอยู่นี่ ปืนแล้วก็เห็ดไส้รวดแล้ว
เออ
ตั้ม ไปซอดทั้งสองตัวตายทั้งสองตัวดิ
โอ
โอ้
อืม
้หากินหมานซ้ำอีพ่อ
หากินมันครับ
อืม ทางพุ่นเด้ทางพ่อเฒ่ามึงเด้
อืม
ห่วย
อืม
ทางพ่อเฒ่าผมนี่ที่ เห็นหมูอยู่ใต้ต้นกกบกนี่คือกันนี่ละไปหากินเนาะ
อืม
เออ
เห็นหมูอยู่ใต้ต้นกกบกห่วยพวกมันสิบ สิบเอ็ดตัวเห็นบ่
เออ
เออ
บ่มากล่ะก็บ่อยากคุยดอก
อืม
อืม
เราก็คิดว่าโอ้ สิยิงจังได้จังสิได้เบิดเทื่อเดียวเนาะ
อืม
อืม
เรายิงนัดเดียวเลยได้เบิดเลย
เฮ็ดจังได๋
เฮ็ดจังไหน
เรายิงใส่งากกบกกัน หักลงมาทับข้อหมูตายเรียบ
เฮ้ย
เออ
ฝีมืออีหลียังบ่
โอ้กูก็ว่ากูคุยแล้วเนาะ
หวยกันเว้าพื้นอีพ่อน่ะบ่
อืม
ไปยิงหมูป่ากับกูนั่นน่ะหมอดเอ้ยแต่สมัยเราเป็น พานยังหนุ่มๆกูยังเป็นบ่าวแว้งน้อยๆเนาะ
เป็นจังได
อืม
ไปไปล่าหมูป่ามาเรา
อืม
ไปว่าแล้วมึงเล่าให้กูหัดยิงเนาะ
เออ
กูบ่เคยยิงปืนเอาแม่ห้ำเอาแม่ห้ำมาซั่น โอ้ยกูก็เล่งยางคักไอ้หรอกก็จูรูจูรูเนาะจูรูจูรูมากกูก็เอ้ยกำลังสิซายนี่พอมาฟาดเลยแต่กูก็ เอ้ยฟาดตุ๊บลงเลยแล้วกูก็อะไร เฮ้ย กูก็ละ
เพิ่นบอกให้เจ้ายิงบ่แม่นบ่
เออ
เจ้าปืนอะฟาด
อืมกูฟาดเอา เดี๋ยว ก็บ่ได้กินด้วยชั่วโมงนี้ละ
เออ อัน เว้าเรื่องบั้งไฟเงินล้านนี่เนาะ
อืม
อันข่าวปีก่อนก็สิบ่เป็นทีมงานบั้งไฟเงินล้านอีพ่อนี่บ่
เรื่องอะไร
เอ้าอันที่ว่าอัน บั้งไฟตกใส่หลังคาเฮือนเขาเจ้าหั่นแหม
เออ
บั้งไฟอันจุดแต่ละเทื่อเขาเจ้ามีประกันแม่นบ่พอบั้งไฟ
เหนือก็มีประกันนั่นแหล้ว
เออบั้งไฟเงินล้านเขาเจ้าเฮ็ดประกัน
เออ
ทีมงานอีพ่อนี่บ่เฮ็ดประกันเนาะ
เออ
เพิ่นคิดว่าสั่งได้นะจุดขึ้นไปนี่มันสิออกไปทงไปท่าพุ่นแล้วบ่ตกเฮือนคน
เออ โอ้ ลงเส้นหมองนั้นหมองนี้สร้างได้
แม่นเฮ้ยไปตกใส่เฮือนฝรั่งปีนั้น
อืมเป็นยังระบาด
เขาเจ้าฟ้องหาค่าเสียหายล้านห้า
เออ
จนฮอดซุมื้อนี่
เออ
ใส่หนี้เขาเจ้าบ่ทันเบิดอยู่
โอ้กูเห็นอีแม่จมอยู่ด่วนๆเรื่องเดียวนี่
เออ
เป็นยังกูบอกไอ้เศร้าเฮ็ดบังไฟเศร้าเฮ็ดบังไฟน่ะ
แม่น
จังซี่สูก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ
ค่าประกันบั้งไฟห้าพันหนึ่งบั้งไฟล้านก็บ่เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้เป็นจังได๋บัดนี้ล้านห้าพุ่น
อืม โอ้ ว่าอยู่มันคือจมมาแท้เป็นคือเพิ่งหามาเฮ็ดบังฟอกบังไฟแท้ว่ะ
บั้งไฟบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ เออ
จังซี่ล่ะ
เศร้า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 
กูสิเฮ็ดหยังกูก็บ่ได้เฮ็ด ย้อน ย้ายสู่ห้ามมันล่ะ
โอ้ยสมควร
ห้ามตัว ก็ล้านห้าพุ่นน่ะโอ้ยกูก็ว่าอยู่ ปีเจ้าปีไหนแม่กูยังปวดหัวมั่วเก่าปียังคือว่ามึงอย่าไปเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อไปเฮ็ดน้ำพอมึงเด้อบ่ได้แจ้เจ้าปิดบังมึงข่อยมันจะดูตัวนี้
โอ้ย
โอ้ยเศร้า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 เว้ยบ่ได้มึงจะไปเอาแนวเด้อ
ก็พ่อกูมักนี่ล่ะสู คันกูบ่มักกูก็บ่รู้อยากเฮ็ดปานนี้ดอกแต่นี่กูอยากเฮ็ดมันก็บ่ให้กูเฮ็ด
เฮ็ดจังได้ปีละล้านหามก็ตายทั้งตัว โอ้ย
เว้ยมันก็ถือปีเดียวหั่นล่ะควายใส่ไปมันก็เบิดดอก
โอ้ย บอกไปบอกมานี่กูหูจักความจริงระบาดที่นี่
ข่อยก็บ่แปลกใจดอกที่แรกข่อยก็ว่าอยู่อัน
เออ
พ่อจะข่อยฮู้จักความพ่อจะข่อยจำความได้อัน
อืม
ทีมงานบั้งไฟเงินล้านนี่คันว่าได้เงินเป็นล้านปานนั้นอีพ่อคือออกมานอนนะ คือบ่เฮ็ดเฮือนดีๆอยู่
บ่ได้แท้
เสียเงินล้าน
เฮ็ดเลยกู เอามึงมึงสืบทอดเอาแล้วมึงสืบทอดแล้วนะกูบอกมึงละ
มีแต่เสียไปมันเป็นโกนปลาเดี๋ยวข่อย
โอ้บ่บ่กูบอกแล้วกูไม่อยากสืบทอดแล้วเขามาเสียเงินล้านห้านะ
อันเว้าอยู่นี่สูบ่พากันเฮ็ดหวะเดี๋ยวนี้
บ่บ่บ่
โอ้บอกมึงเสียเงินล้านห้า
โอ้ย กูเลยตั้งใจว่าสิให้สูเฮ็ดแหม
ไปหาใส่เบ็ดใส่ขวาดีกว่า บักอันนี้แม่
อิหยัง
มึงแบบแป๊บพอมานี่บังไฟพอมาให้หยังนี่
โอ้ยเอาไว้ก็บ่มีประโยชน์ เอาไปเฮ็ดมงคลให้ปลาเขาสิบ่ดีก็บ่
เออ เมียนี่เนาะ
หรือเจ้าอยากไปเฮ็ดบั้งไฟทีมงานบั้งไฟเงินล้านพอบ่
โอ้กูบอกแล้วกูเสียเงินล้านห้า ไปหาใส่เบ็ดเอาเอาเอาไปยังใส่โกนปลาซะก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะไปใส่เบ็ดต่อโอเคโอเคไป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 
กินไว้บ่มีประโยชน์หาหม่องแนวมันสิได้กินพุ่นเป็นหยัง
เออกูก็ว่ากัน มรดกเอียงดอกล้านห้าพุ่นโอ้ เออ
ไหนอ้าย
นี่นี่นี่เอามึงนี่มึงนี่ห้ำนี่
โอ้มึงนี่บ่
เออเออมึงนี่ละ
เอาได้กัน
โอ้ยบักห้านี่แม่
นี่หยังอยู่นี่
ก็เราจะถึงหัวกูก็บังได้ไหม
ห่วยนั่นล่ะเป้าหมายข่อย
โอ้ อ่ามึงนี่
นี่ฮะ
เอามึงนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอานี่จะเข้ากัน
กูว่า กูว่าปลาเขาคักกูว่าเลย
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึง
บักเล็กมันไปไสเดี๋ยวนี้เด็กน้อยซุ่มหานี่แม่ โอ้ยท่อบังไฟกูก็รู้ว่าเห็นมันไปทางไหนวะ เฮ้ยพากันไปไสวะ บักเล็ก เล็ก
เออ
ว้าย
มึงยังพอ
สูมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้มาใส่เบ็ดมาหาปลา
เอ้าสูเฮ็ดท่อบังไฟกูอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เห็นอยู่
เอ้า อยู่ไสล่ะ
เออมาอีกหน่อยนึงอีกนึงเออพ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 อ แงกไปทางขวามาดิ
โอ้ยแม่ มึง โอ้ยเด็กน้อยซุ่มหานี่แม่ ซุ่มเป็นหยังเอาท่อบังไฟกูลงน้ำ
ว้ายจะสิไปเฮ็ดอิหยังเอาไว้ก็บ่ได้เฮ็ดเอามาหาอยากหากินเอามาหาดักป่าสิบ่ดีกว่าบ่
โอ้ยเนาะกูก็ว่าสิเฮ็ดอยู่มันสิท่านเขาบ่ล่ะฮะนี่ โอ้ยแฮงมืออื่นมือฮื้อนี่เนาะ เฮ้ยโพดแล้วเด็กน้อยมื้อนี้แม่บอกจังไดก็บ่ฟังรถเอาท่อบักไฟกูมาลงน้ำเสือเฮ็ดจังไดล่ะมันจังสิได้เฮ็ดละบาดนี้เฮ้ยอยู่นี่ สูบ่ถูกทอดสูยังมาเฮ็ดจังซี่อยู่บังมัดมันไสล่ะ
โอ้ยไปขุดขี้กระเดือนอยู่พุ่นบอกให้ไปขุดขี้เดือนมาใส่เบ็ด
เอ้า มาเอาคืนให้กูซะแม่เฮ็ดจังไดกูสิทันนี่
ว้ายบ่เฮ็ดเนาะเอาบักมัดตัวเอาลงอะนะ
เอ้าบักมัดเอาลงมึงก็เอาคืนบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้เจ้าสิเอาไว้ยังนี่เราบังไฟหั่นน่ะมันบ่เฮ็ดมาแล้วมาหาอยากหากินสิบ่ดีกว่าบ่
โอ้ยเนาะสู มันก็บ่ทันแล้วเนาะโอ้ยกูละตั้งใจว่าสิเฮ็ดบั้งไฟไปจูด มื้ออื่นมื้อเฮ้อนี่เนาะ
ว่าพุ่นทาบักมัดพุ่นมันเอาลงให้มันเอาขึ้น
โอ้ยมันก็บ่แล้วล่ะ เฮ็ดแม่มันดอกอื้อ เฮ้ยแม่นเฮ็ดให้กูสูนคัก เฮ็ดอีหยังก็ได้
บักอันนี้ก็ได้ ไปขุดเหงื่อหอดใส่วะ โอ้ย พอเห็นยางมันน้ำจมอยู่นี่
อิหยัง
ไปขุดเหงื่อหอดใส่เดี๋ยวนี้
อู้เป็นตาป่าหลายใช่ปะโอ้ยมันก็บ่ได้ง่ายเนาะเบิ่งดูนี่
ง่าย โอ้ย
เป็นอิหยังกัน
โว้ยอีพ่อน่ะนำมาให้มึงอยู่หั่นน่ะ
โอ้
ให้ฮอดกูมึงเอาท่อเหล้าหั่นมาเฮ็ดเดี่ยวดักป่านั่นน่ะเรามานำหาเราเฮ็ดเราบังไฟมึงหั่นน่ะ
โหมันบ่ได้ประโยชน์เนาะ
โอ้ยบักอันนี้ เออกระยามดอกเราจมแล้วเราก็หนีละ
ห่วย
ห่วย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 
แม่นแท้ๆมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเดี๋ยวดอกกูอีกเนาะ มึงรับเอาเด้อ
ไอ้อิหยังอีกบัดนี้
โอ้
ห้วย
มึงบ่เลี้ยวอยู่
น้ำสูไปเฮ็ดบั้งไฟเด้สูบ่ไปเฮ็ดน้ำกูบ่
บ่
อู้ก็ยังว่าบ่ไป
บ่ไปบ่เอา
เออ ถ้าสูบ่ไปเฮ็ดบั้งไฟน้ำกูเดี๋ยวสูใส่เบ็ดติ
เออ
ใส่มันมันหมานเด้อ
เออ
มื้อแรกจะเอาไปต้มกิน
โอ้ย
ไปก่อน
อิหยังวะ บอกน้องแล้วก็ยังพอ ย้อนหางล้อบังไฟมึงหานะเห็นอยู่บอกว่าแล้วกูบ่ใส่แม่มันดอก
นี่ใส่ป่าหลายๆนี่
บ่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 กูว่าแล้ว เอามึงใจเอามึงเฮ้ยบักน้องชั่วนี่คิดหาแต่เรื่องแต่เล่าให้กู
คันข่อยใส่เบ็ดเจ้าไปเอาหางบั้งไฟขึ้นอีพอเด้อ
ว้ามึงไปเอาคืนนี้เล่าเลยมึงเป็นพ่อร่อง
โอ้ยบ่แล้วข่อยสิใส่เบ็ดแหม
บ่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 